ว้าวันนี้มีของมาส่ง มากรรไกรพร้อมเราทำได้เราต้อง ตัดดีๆเดี๋ยวมันเอาของข้างใน เฮ้ย โอ้นี่ไงก็โจนทิ้งไป และนี่คือของของเราครับและนี่คือกล้องเว็บแคมครับเราก็ต้องปานี่ในการตัดน้องเขาออกมานะครับ เฉียบเฉียบ ฉีกถุงเลฉีกถุงเล นี่คือเจ้าตัวของเป็น กล้องเว็บแคมนะครับเป็นตัวกล้องของ Nebel NW 500 ครับ นะผมได้ราคามา730 บาทครับแต่ว่ากล่องสวยสินค้า แบบว้าวว้าวออกมาก็จะเป็นใบรับประกันนะครับเลโดของข้างในเป็นตัวกล้องครับเยสโอ้ยดูดี ดูดีอยู่ดูดีอยู่ โอเคอยู่นี่ครับแต่ว่ามันก็จะมีลายๆตรงนี้มันคืออะไรไม่รู้แต่เขาบอกว่าทางร้านเขาว่ามันจะเป็นสติกเกอร์ฟิล์มใสป่ะนะ นี่ก็สวยนะครับนี่ครับเป็นแล้วก็มีขาจับมาให้ด้วยและนี่จะเป็นตัวสายต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ ผมซื้อมาเพื่อจะมา เขียนเหรออ๋อมาไล่ตีมเกมครับ และนี่ก็เป็นตัว ปิด โอ้ปิดเลนส์กล้อง เฮ้ย พัง ไงวะอ๋อโอเคอันนี้มันเปิดได้แต่ว่ากู ใส่ไม่ถูก ใส่โอเค ไปใส่ดีกว่าช่างมันเดี๋ยวค่อยใส่โอเคสวยงามครับและมันก็จะเปิดได้ เพื่อจะหนีบเข้ากับจอ ผมไม่รู้ว่าจะไปทำไงต่อดี เอาเป็นว่าเราไปที่จอคอมเราดีกว่าโอเคเรากลับมาที่โต๊ะที่แสนโลกของเรา อ่ะมันรกกันไปแล้ว เราจะติดไว้ไหนดีวะ ผมไม่รู้ว่าผมจะติดไว้ไหนดีนะวะ อุ้ย นี่นะครับมันก็จะเสียบเข้านี่แหละครับ คือ เสียบตรงไหนอ๋อ นี่เสียบเข้าไปเลยครับ แล้วเราจะไปรอดูภาพกันว่าภาพมันจะเป็นไงนะปั๊บผมจะติดตรงไหนดีวะไปเกิน อย่างงี้เหรอ โอเคเดี๋ยวผมมานะครับเต็มหน้ากูเลยเดี๋ยวมารอดูกันตอนที่เราติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยครับวิธีถ่ายแล้วมันยุ่งยากโอเคครับตอนนี้เราได้มุมกล้องมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับเห็นหน้าผมไหมครับหน้าตาดีใช่ไหมครับ แต่ทรงผมเหี้ยตอนนี้ แท ช่างมันเถอะตอนนี้นะครับเราเรียบร้อยครับผมได้มุมกล้องตอนแรกผมติดตรงนี้ใช่ไหม ไม่ครับมันไม่เท่ครับเลยใส่ตรงนี้ครับนอโถเขามีขาตั้งกล้องไหมเราก็ใช้ไปสิครับผมนะดูสิเห็นกล้องผมไหม นี่ครับ Fuji X-T100 ครับก็คุณภาพก็พอใช้ได้นะครับแบบว่าพอถูๆใช้ไปได้มันก็ดีแหละผมคิดว่ามันก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับกล้องราคาประมาณ กี่ร้อยวะ700กว่าบาทนะครับเป็นมันก็คุ้มราคาดีนะ เราไม่ต้องเสียเงินถึงพันเลยด้วยไอ้เหี้ยแบบไม่ลึกกูด ผมบอกเลยว่าสุดยอดเลยครับสำหรับใครที่จะ stream ก็สามารถหาซื้อได้ครับเป็น NWC-500 นะครับนะ ก็พอใช้ได้ครับถูๆถ่ายไปครับ ก็ถือว่าคุณภาพก็เห็นภาพครับก็ตามนี้เลยครับ ก็หล่อเท่ใช่ไหมครับผมก็รู้ว่าผมหล่อเท่ครับใช่ไหม หล่อเท่ก็ด้อเนาะเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปเป็น ผมอัดไปในคอมด้วยนั่นแหละ <laughs> โอเคใช่ไหมเห็นไหมแบบว่าไม่ต้องหันกล้องมาหาตัวเองอะครับก็เห็นหน้า ดูดีครับถ้าใครอยากจะดูว่ามันเป็นไงก็ไปดูใน stream ได้นะครับใน Facebook นะครับผมโอเคไหมครับ ฮะ โอเคนะครับไปดูใน Facebook ได้นะครับผมนะก็แบบก็จะหล่อเท่นะครับจะเห็นหน้าตาของผมแล้วครับเพราะก็แบบว่าเล่นเกมไปก็จะเห็นหน้าตาหล่อเท่ของผมครับ ก็ดูก็หล่อเท่ครับผมแบบว่า มันคุยอะไรมากไปครับเนี่ย ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับในเพจซิเดอร์ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับแล้วก็แปะลิงก์ไว้ใน description นะครับหรือว่าใต้คลิปนะครับผมนะโอเคไหมอย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมนะ คือ stream จะ stream เกมไปทั่วไปที่เลยครับอยาก stream เกมไหนผมก็ stream ไปครับไม่ต้องห่วงแล้วนะใช่ไหมโอเคไหมอ่ะ โถหล่อจริงหรือคนอะไรมันหล่อเบอร์นี้วะเนี่ย เป้โถเอ้ย โอเค จบกันด้วยกล้องเว็บแคมแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมบักซี่เดอก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ ปิดกล้องนี้ปุ๊บ ก็กับฟี แม่เธอหล่อเท่จริงๆเลย